สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่าเราเป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้าน แต่พอถามลึกๆ เอ๊ะ แก่นจริง ๆ คืออะไรนะ หรือบางทีก็รู้สึกว่าศาสนาเป็นเรื่องเข้าใจยาก ซับซ้อน หรือแบบบางทีก็ดูมีความเชื่อแปลกๆนะคะ แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้กระแสคนรุ่นใหม่ๆ ที่บอกว่าไม่มีศาสนาก็ดูเหมือนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ สกัดแนวคิดบางอย่างที่น่าสนใจจากพุทธศาสนา จากบทสัมภาษณ์ของรศ.ดนัย ปรีชาเพิ่มประสิทธิ์ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อธิบายเรื่องยากๆ ได้แบบชัดเจนมากค่ะ
ครับ คือจริงๆ การพิจารณาคำสอนด้วยเหตุผลเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ แล้วพุทธศาสนาเองจริง ๆ ก็มีแง่มุมที่เน้นเรื่องเหตุผลเยอะมาก เพียงแต่บางทีมุมพวกนี้อาจจะถูกมองข้ามไป หรือถูกบดบังด้วยเรื่องอื่นไปบ้างครับ
ค่ะ อย่างประเด็นเรื่องคนรุ่นใหม่ที่ไม่นับถือศาสนานี่แหละค่ะ ที่ตอนนี้เขาว่ากันว่าเป็นกลุ่มใหญ่อันดับ 3 ของโลกแล้วนะคะ อาจารย์มีความเห็นยังไงคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจ คือต้องดูว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่หรือคนทั่วไปปฏิเสธเนี่ย มันคือตัวศาสนาจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นความงมงายมากกว่า อย่างการไปไหว้จอมปลวก ไหว้ต้นไม้ ก้อนหิน ขอหวยอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้จริง ๆ พุทธศาสนาเองก็ปฏิเสธนะครับ ไม่ได้สนับสนุนเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ดังนั้นคนที่ไม่นับถือศาสนาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะครับ เขาก็มีหลักการมีเหตุผลในการแยกแยะผิดชอบชั่วดีของเขาเอง ได้แค่เขาอาจจะไม่ยึดติดกับรูปแบบหรือสถาบันศาสนาเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างเรื่องที่เราเห็นบ่อยๆ ตามข่าวหรือว่าเรื่องพุทธพาณิชย์นะคะ วัดบางแห่งที่อาจจะเน้นเรื่องวัตถุมงคลมากๆ อันนี้มีส่วนทำให้คนรู้สึกแบบ เสื่อมศรัทธาลงไหมคะ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระบบทุนนิยมมันก็มีผลกระทบเข้ามาทำให้เกิดภาพลักษณ์บางอย่างที่อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันการที่เรากล้าชี้ให้เห็นปัญหา แล้วก็พยายามหาทางแก้ไขจัดการเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นการช่วยรักษาศาสนาไว้นะครับ ดีกว่าปล่อยให้มันหมักหมมไปเรื่อยๆ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะลองมองข้ามเรื่องความงมงายหรือเรื่องพุทธพาณิชย์ไปก่อน แล้วมาดูที่แก่นคำสอนจริงๆล่ะคะ อะไรคือหัวใจสำคัญที่น่าสนใจบ้าง อย่างเรื่องที่อาจจะฟังดูยากๆหน่อยอย่างอนัตตาเนี่ยค่ะ ที่แปลว่าไม่มีตัวตน อันเนี้ยพอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อนัตตา อืม ครับ จริง ๆ ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนรถยนต์คันหนึ่งที่เราเรียกว่ารถเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือการประกอบกันของชิ้นส่วนต่างๆ ใช่ไหมครับ มีล้อ มีเครื่องยนต์ มีตัวถังที่เบาะ
ค่ะ
พอเราถอดชิ้นส่วนพวกนี้แยกออกจากกันหมดแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นรถจริง ๆ เหลืออยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตัวเราก็เหมือนกันครับ เป็นแค่การรวมกันของส่วนประกอบต่างๆ ที่เรียกว่าธาตุหรือขันธ์ห้าพอองค์ประกอบพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เนี่ยไอ้ความเป็นตัวเราที่เที่ยงแท้ถาวรจริง ๆ มันก็ไม่มี การเข้าใจแบบนี้มันสำคัญนะครับ มันช่วยให้เราไม่ยึดติด ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์คำชมหรือคำนินทา เพราะเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันแค่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป
อืม คือต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ
ใช่ครับ รู้ทันมันไป
ซึ่งการจะเข้าใจเรื่องลึกซึ้งแบบนี้ได้มันก็ต้องใช้ปัญญาเหมือนกันนะคะ ในบทสัมภาษณ์อาจารย์ท่านก็เล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะ ที่เปลี่ยนจากคนไม่เชื่อมาศึกษาจริงจัง
ครับ ใช่ครับ อาจารย์ท่านเล่าถึงตอนไปปฏิบัติธรรมแล้วเกิดประสบการณ์ตรงที่ท่านเรียกว่า ภาวนามัยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติเอง ท่านเห็นภาพในอดีตตอนป.4 ที่เคยเอาแว่นขยายไปส่องเผาแมลงวันเล่นนะครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับรอยคล้ายๆ รอยไหม้ที่แขนของท่านเนี่ยตอนนั้นพอดี
โห
อันนี้แหละครับ คือการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ซึ่งมันจะต่างจากแค่ฟังมา หรือแค่คิดเอาเอง มันเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่ามาก
พอพูดถึงประสบการณ์ตรงแบบนี้หลายคนอาจจะนึกไปถึงเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งดูเหมือนคนจะสนใจเรื่องพวกนี้กันเยอะเหมือนกัน ในพุทธศาสนามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย เพราะภาพจำเรื่องปาฏิหาริย์กับศาสนา มันมักจะมาคู่กัน จริง ๆ ในคำสอนมีการพูดถึงปาฏิหาริย์ไว้นะครับ แบ่งเป็น 3 ระดับเลย ขั้นแรกสุดเนี่ยเรียกว่า อิทธิปาฏิหาริย์คือพวกแสดงฤทธิ์ต่างๆ เหาะเหินเดินน้ำดำดินอะไรแบบนี้ครับ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามีจริง แต่เป็นขั้นพื้นฐานสุดไม่ได้ทรงสรรเสริญอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ มีจริงแต่ไม่สำคัญเท่าไหร่
ประมาณนั้นครับ ขั้นที่ 2 คือ อาเทศนาปาฏิหาริย์อันนี้คือการทายใจ การรู้ความคิดคนอื่นได้
อืมอืม
อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับ ในการสอนคนให้ตรงกับจริต หรือปัญหาของเขา แต่ขั้นสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องมากที่สุดเนี่ย คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ครับ
อนุสาสนีปาฏิหาริย์ชื่อไม่คุ้นเลยค่ะ คืออะไรคะ มันไม่ใช่แบบเหาะเหินเดินอากาศเหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ อันนี้แหละคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงในมุมมองพุทธ คือปาฏิหาริย์แห่งคำสอน มันคือการชี้ให้เห็นความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่าทำสิ่งนี้แล้วได้ผลแบบนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ให้ทานคนก็รัก ผิดศีลข้อ 3 ไปมีชู้ คนก็เกลียดชัง
อ๋อ คือเป็นเรื่องเหตุกับผลธรรมดาธรรมดานี่เองเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นความจริงสากลที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเชื่อแบบงมงาย นี่แหละครับคือสิ่งที่ทรงสรรเสริญที่สุด เพราะมันนำไปสู่การดับทุกข์ได้จริง
โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ กลายเป็นว่าปาฏิหาริย์ที่สำคัญที่สุดในพุทธศาสนาคือเรื่องเหตุผล สัจธรรมที่ตรงไปตรงมาและพิสูจน์ได้นี่เอง นอกจากเรื่องนี้แล้วในพระไตรปิฎกยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่แสดงถึงความเข้าใจในธรรมชาติที่น่าสนใจอีกไหมคะ แบบที่ทำให้รู้สึกว่า เออ พุทธศาสนานี้มีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะ
ก็มีนะครับ ที่อาจารย์ดนัยท่านยกตัวอย่างมา อย่างเรื่องจักรวาลวิทยาที่มีการพูดถึงจักรวาล3ขนาด เล็ก กลางใหญ่ คล้ายๆ กับแนวคิด multiverse สมัยนี้เลยครับ
เหรอคะ
หรือการอธิบายเรื่องที่เล็กมากๆ ระดับปรมาณูที่คำนวณเทียบออกมาแล้วเนี่ย มันใกล้เคียงกับขนาดอะตอมไฮโดรเจนเลย
โหละเอียดขนาดนั้นเลย
ครับ หรือเรื่องกายวิภาคที่มีการบรรยายลักษณะของหูชั้นใน ว่ามีกระดกรูปวงแหวน มีขนละเอียดสีแดง ซึ่งมันตรงกับความรู้กายวิภาคปัจจุบันมาก ๆ เลย
อืม
หรือแม้แต่เรื่องง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันอย่างอานิสงส์ของการแปรงฟัน การเดินจงกรม ที่ก็เหมือนการออกกำลังกายแบบ cardio สมัยนี้ หรือการฉันมื้อเดียว ที่ก็คล้ายๆ หลักการ IF ที่กำลังฮิตกันอยู่
ค่ะค่ะ จริงด้วยค่ะ มีความคล้ายกันอยู่
ครับ สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนว่าคำสอนดั้งเดิมเนี่ยให้ความสำคัญกับการสังเกตความจริงตามธรรมชาติมาก
ฟังมาทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่รู้สึกว่ามันโดดเด่นขึ้นมาเลยก็คือ ไอ้เจ้าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นี่แหละค่ะ ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงที่พระพุทธเจ้าเน้นย้ำกลับกลายเป็นเรื่องเหตุผลทางจริยธรรมที่เรียบง่าย พิสูจน์ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติลึกลับอะไรเลย
ถูกต้องเลยครับ บางทีแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนหรือพิสดารอย่างที่เราคิดกันก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นแค่ความจริงพื้นฐานง่าย ๆ เกี่ยวกับผลของการกระทำของเราเองนี่แหละ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่านะ ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร หรือไม่ก็ตาม ก็สามารถสังเกต เรียนรู้ และนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ การเข้าใจความจริงข้อนี้ให้ถ่องแท้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยก็ได้ครับ ของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขจริง ๆ ครับ